คำถามที่ทางร้านเจอบ่อยมากๆนะคะ แล้วก็คิดว่าลูกค้าก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันว่าผ่อนร้านเราได้ของแถมอะไรบ้างมาดูกันตัวอย่างออเดอร์นี้นะคะ
ยก
เป็นน้อง iPhone 15 Plus ลูกค้าผ่อนไปใช้ไปเครดิตผ่านนั่นเองบอกว่าของแถมในแต่ละล็อตเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ
จะ
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามล็อตนั้นๆล็อตล่าสุดที่เพิ่งสั่งมานะคะ
เช่น
ก็จะเป็นน้องกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ จะบอกว่าใช้งานได้จริงทุกใบแน่นอนออเดอร์นี้นะคะ
แล้วก็
คุณลูกค้าไม่ได้ฝากติดฟิล์มนะคะเพก็เลยไม่ได้ติดฟิล์มไปให้ แต่ว่าใครที่อยากฝากติดฟิล์มก็สามารถแจ้งได้นะ iPhone ก็ต้องมีเคสแถมไปให้นะคะ
ไอ
แถมไปให้คุณลูกค้าจุกๆแบบนี้ทุกออเดอร์เลยเคสแล้วก็ต้องมีฟิล์มนะคะ
มี
อันนี้เราก็แถมไปให้สำหรับคนที่อยากติดเองนะที่คุ้มไปกว่านั้นคือผ่อนไปใช้ไปแถมฟรีอะแดปเตอร์หูฟังประกันศูนย์แท้
และ
1 ปีเต็มเลยนะ จะบอกว่าแค่มูลค่า
จะ
2 ตัวนี้ก็เกือบ 1,500 แล้วนะคะ ออเดอร์นี้พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้ากลับมาเปิดบิลซ้ำก็จะแถม Care Bear ไปให้ด้วยก็จะมีแก้วน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
แล้ว
ใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะ สามารถชงชาชงกาแฟดื่มตอนเช้าได้เลยเป็นกระเป๋าอีกนะคะ
อันนี้ก็จะ
จะบอกว่ากระเป๋าคือเยอะมาก แล้วก็เครื่องหัวพลาดไม่ได้ได้ว่ายกมาทั้งร้าน
เรียก
gift shop นะคะ เอาไว้แถมให้กับคุณลูกค้าอุปกรณ์ใช้งานอื่นๆนะคะ
อุป
ร้านก็มีแถมให้เหมือนกันนะคะลูกค้าใหม่นะคะ
สำหรับ
ที่สนใจผ่อนแล้วก็อยากได้ของแถมแบบนี้ทำยังไงบ้างลูกค้าสามารถจิ้มลิงก์หน้า
ต้อง
bio ทักมาพูดคุยกับพี่แอดมินได้ก่อนเลยนะราคากันได้เลยค่ะ
มาเช็ค